ด่ามาด่ากลับไม่โกงค่ะผู้ชมล่าสุดสาวแก้มบุ๋มโดนด่าว่าแรดค่ะงานนี้โดนซัดกลับหน้าหงายนะคะว่าสาแน่คนที่ด่าฉันได้คนเดียวก็คือแม่ฉันค่ะงานนี้บอกเลยว่าเดือดสุดๆค่ะแต่จะเดือดแค่ไหนวันนี้ MadameRecap จะมาเมาให้ฟังค่ะต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นคู่รักที่หลายคนอิจฉากันสุดๆค่ะสำหรับสาวแก้มบุ๋มปรียาดากับหนุ่มพีทกันตพรค่ะที่ทำเอาหลายคนนะคะอยากจะมีวาสนาได้แฟนรวยระดับหมื่นล้านแถมยังสายเปย์แบบจัดหนักจัดเต็มแบบสาวแก้มบุ๋มค่ะแล้วก็อยากให้มีพี่พีทเนี่ยหลายๆคนบนโลกนี้แต่พี่พีทค่ะเขาบอกแล้วว่ามีคนเดียวบนโลกแล้วก็เป็นของสาวแก้มบุ๋มคนเดียวค่ะและนอกจากสาวแก้มบุ๋มนะคะจะยืนหนึ่งเรื่องวาสนาได้แฟนหล่อรวยได้แฟนดีๆระดับหมื่นล้านแล้วนะคะคุณผู้ชมอีกเรื่องที่ไม่เป็นสองรองใครค่ะก็คือเรื่องฝีปากสุดแซ่บค่ะที่เอาไว้ตอกหน้าพวกนิสัยเสียนะคะที่ใครดีมาก็ดีตอบใครร้ายมาก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะเพราะว่าเวลาไลฟ์สดขายของนะคะสาวแก้มบุ๋มค่ะก็มักจะโดนชาวเน็ตเข้ามาป่วนด่าหยาบคายอยู่ตลอดเวลาค่ะอย่างก่อนหน้านี้ค่ะก็เพิ่งจะฟาดกลับชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แซะดูถูกเหยียดหยามสาวแก้มบุ๋มปรียาดาว่าจ้องจับแต่ผู้ชายรวยๆทำตัวอวดรวยทั้งที่ผู้ชายรวยแต่ตัวเองตกอับค่ะงานนี้นะคะสาวแก้มบุ๋มก็ไม่ยอมค่ะซัดกลับแบบเริดๆเชิดๆนะคะว่าคุณมีปัญญาหาไหมล่ะแต่ฉันมีนะอ่าและเพิ่งจะควงแฟนหนุ่มพีทกันตพรค่ะมาเคลียร์ดราม่านี้ได้ไปไม่นานนั่นเองค่ะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะเพิ่งจะผ่านไปได้ไม่นานนะคะล่าสุดค่ะก็มีชาวเน็ตค่ะปากเสียเข้ามาด่ากลางรายว่าแก้มบุ๋มในรอบอ้าคุณผู้ชมงานนี้ค่ะเจ้าตัวค่ะซัดกลับแบบหน้าหงายว่าอย่ามาสาแน่ว่าฉันแรดอ่าคนที่จะด่าฉันแรดได้ก็คือแม่ฉันคนเดียวค่ะแกไม่มีสิทธิ์ฉันไม่ได้เป็นทาสให้แกด่าค่ะเพราะฉะนั้นฉันจะด่าแกกลับ
แรด แกสิแรด ฉันไม่ได้มีหนอ
อืม ขอบคุณค่ะ
แกสิแรด อย่ามาสารแหน่ ว่าคนอื่นแรด คนที่จะด่าฉันแรดได้คือแม่ฉันเท่านั้น แกไม่มีสิทธิ์ สารแหน่ ฉันไม่ได้เป็นทาสให้แกด่าค่ะเพราะฉันด่าแกกลับค่ะ ไม่เคยยอมใครอยู่ละแกไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อ ฉันไม่ใช่แฟน ฉันไม่ใช่คนรู้จักฉันเนอะ มาด่าสิ จะได้แหกหัวกลับ เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันไม่ไหวอ่ะฉันมันใจไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย แรงจังเลยอะพี่เก่ง อ๋อแม่ฉันด่ามาบ่อยแล้วค่ะแต่เด็กค่ะ อย่ามั่นค่ะ ไม่ได้เจ็บอันเนี้ย
อันนี้สามชิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ คำเนี้ยแม่ฉันด่ามานานแล้วค่ะ
เรียกว่าฝีปากของสาวแก้มบุ๋มไม่เป็นสองรองใครจริงๆค่ะและอย่าคิดว่าตัวเองด่าได้คนเดียวนะคะเพราะว่าคนอื่นเขาก็ด่าเป็นเหมือนกันค่ะ